ไปงูล้ไปงูล้บีนบีนบนสัตว์บีนบินทีบแมงไอคนตายัานิตาย้โอ้ยยังลงนี่ไปมาได้แล okay. ้วลงนี <c ười> t ần, t ่ ไปเลยว่ะรออะไรกันโล่าเป็นเป็นไอ้ลูกพอ่อนี่สัตว์เอ้ไขแสงมัน,น,นยังโขม่วงขอ่วงเดี๋ยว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 สัตว์เรียบร้อยเอาอล้ว